สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีรถใช้งานสวยๆมาฝากหนึ่งคันนะครับ คันนี้รถบ้านแท้แน่นอนนะครับ อึดถึกทนไว้ใจได้เลยครับ กว้างขวางนั่งสบาย สีสันเงาฉ่ำ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นทุกจุดนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมน็อตไม่ขยับเลยครับ ใช้งานแล้ว หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ กับ Toyota Corolla Altis นะครับ หนึ่งจุดหก เป็นโฉม Minor Change ปี สองพันห้า นะครับ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ ลองคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ คันนี้สภาพเช็คทั้งคันครับ เอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์ หน้าเดิมหลังเดิมน็อตไม่ขยับครับ เป็นรถบ้านแท้แน่นอนนะครับ รถสวยพร้อมใช้กว้างขวางนั่งสบายปี สองพันห้า ราคา หนึ่งแสนเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกทั่วประเทศนะครับ รถอยู่ที่คลองสามปทุมธานีนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยครับ รถสวยสภาพดีมากๆนะครับ คันนี้ไมล์ก็ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตรนะครับ สำหรับ Altis ต้องบอกเลยว่าเบาๆครับ ใช้น้อยมากๆครับ เช็คงานเก็บทุกระบบนะครับ นี่ครับ เช็คที่นี่ที่เดียวจบทุกเรื่องครับ ใช้งานไปแล้วไม่เยอะครับ และ Altis อึดถึกทนอะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลไม่ยากไม่แรงไม่แพงครับ ภายในสวยครับ เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส นะครับ กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้า เบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับ ใครไม่ชอบเบาะผ้านี่ก็เปลี่ยนใหม่ก็เป็นเบาะหนังสเต็ปโรงงานก็ประมาณ สี่ห้าพัน นะครับ ฉะนั้นตัวนี้ก็น่าจะสนใจเอาไปใช้งานกันได้เลยครับ เบาะผ้าก็นั่งนุ่มนะครับ เบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับ ไม้แท้ครับ ลองชมดูนะครับ จะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ กระจกขึ้นลงครบสมบูรณ์นะครับ ซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้าครับ ใช้งานได้ทันทีครับ ไม่ต้องเก็บซ่อมไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ พอเราคัดและดูแลระบบให้เรียบร้อยนะครับ ถ้ารถไม่เช็คไม่คัด ระบบหรือไม่ทำอะไรเลยเราจะยังไม่ขายนะครับ ต้องตรวจให้เรียบร้อยก่อนนะครับ คันนี้รถสวยครับ ภายในสวยๆตามสเต็ปนะครับ เบาะผ้าก็อาจจะดูหมองๆนะครับ แต่ถ้าท่านเน้นใช้งานในราคาแสนต้น คันนี้ต้องบอกว่าสุดเลยครับ สภาพสมบูรณ์มากๆครับ หน้าเดิมหลังเดิมน็อตไม่ขยับทั้งด้านหน้าและด้านท้ายนะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจถูกใจนะครับ รีบตัดสินใจนะครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ สีบอลทอง Altis รถบ้านแท้แน่นอนครับ ลองชมไปเช็ครถทดลองขับโดนแน่นอนนะครับ อยู่บ้านไกลอยู่ต่างจังหวัดนะครับ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอนนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยครับ ราคานี้สภาพนี้ซื้อไปก็ไม่ต้องเก็บซ่อม ก็ต้องบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับ และพี่คนนี้นะครับก็คัดรถสวยๆเท่านั้นนะครับ ประเด็นคือสวยตั้งแต่ตอนที่ไปคัดซื้อนะครับ แล้วก็มาเช็คระบบเราคัดรถสภาพเดิมครับ ไม่มีชนหนักไม่ตัดไม่ต่อไม่พลิกไม่คว่ำนะครับ ที่เหลือเก็บได้หมดครับ เครื่องสมบูรณ์ช่วงล่างสมบูรณ์ครบใช้งานได้เลยครับ ใครที่ดูไม่เป็นนะครับ ในส่วนของการตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำเนี่ยต้องระวังครับ เราคัดและเช็คมาให้เรียบร้อยครับ การันตีโครงสร้างให้ครับ การันตีจากช่องเลยนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า ถามว่าผมได้ดูรถหรือเปล่า ผมไม่จำเป็นต้องดูรถเองทุกคันนะครับ เพราะว่าเรามีทีมงานมี คนที่ทำงานด้านนี้มีพ่อค้ามืออาชีพอยู่แล้วครับฉะนั้นใครที่สนใจอยากได้ไว้ใช้งานดูไม่เป็นคัดไม่เป็นเช็คไม่ได้เราคัดให้แล้วครับท่านแค่เตรียมเงินแล้วก็เช็คว่าคันนั้นท่านชอบหรือเปล่าไปดูรถทดลองขับสตาร์ททีเดียวรู้เรื่องแล้วครับรถนะครับว่าเครื่องนิ่มเงียบเรียบหรือเปล่าช่วงล่างกระโดดกึกกักหรือไม่มันง่ายครับแต่การตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำเนี่ยเช็คยากนะครับแม้กระทั่งอย่างพวกผมเองเนี่ยก็ถ้าดูไม่ขาดก็โดนนะครับโดนหมกเหมือนกันนะครับฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญครับการตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำเราคัดให้เรียบร้อยนะครับเกียร์เครื่องยนต์พวกนี้ซ่อมได้ครับยังไงก็ซ่อมจบแต่ไอการตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำเนี่ยมันซ่อมไม่จบครับฉะนั้นก็คัดให้เรียบร้อยนะครับลองชมดูได้คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับการันตีครับ เราคัดและส่งต่อรถอย่างมีคุณภาพนะครับฉะนั้นสมาชิกที่สนใจก็ต้องดูและชมชอบก็โทรเจรจานะครับคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับคันไหนที่ผมกล้าการันตีแสดงว่าผมมั่นใจทั้งจากคนที่ผมไว้วางใจและจากฝีมือและก็การการันตีจากงานที่เขาทำนะครับฉะนั้นใครดูไม่เป็นเช็คไม่ได้ผมกล้าบอกเลยว่าที่นี่คือช่องเดียวที่กล้าการันตีการจัดส่งและกล้าการันตีในส่วนของการตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำนะครับก็ต้องบอกเลยว่า ซื้อได้ซื้อครับเน้นใช้งานราคาแสนต้นได้ Altis ปี สองพันห้า คุ้มหรือไม่สมาชิกตัดสินใจดูได้เลยครับการันตีครับว่าผมคัดจริงไม่ได้เอารถหลากหลายสังเกตนะครับผมไม่ได้หารถมั่วๆมันลงนะครับลองชมดูก่อนเลยครับถึงจะเป็นรถเต็นท์ผมก็คัดสภาพคัด ไม่มีชนหนักตัดต่อเป็นรถพ่อค้าที่เป็นพวกพี่น้องผมผมก็คัดอย่างดีนะครับฉะนั้นก็ต้องบอกเลยว่าใครที่สนใจอยากได้รถไปใช้งานถ้าไม่อยากโดนโกหกหมกเม็ดลองติดตามช่องนี้ไว้ได้ครับแล้วท่านก็ศึกษาเพิ่มเติมตามแฟนเพจแฟนคลับชอบรุ่นไหนก็ไปดูไปศึกษาในแฟนเพจรุ่นนั้นๆนะครับก็จะได้ข้อมูลจากคนที่ใช้งานอยู่จริงแบ่งปันประสบการณ์ได้อย่างแน่นอนนะครับคันนี้รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับพร้อมขับพร้อมขายเอกสารพร้อมโอนถูกต้องกฎหมายทุกอย่างครับใครชอบชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับรูปมีมาเยอะครับดูรูปต่อได้ครับ